สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีชาวราศีเมษค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ ในรูปแบบการทำนายของช่องพี่หญิงนะคะ พี่หญิงทำนายผ่านหน้าไพ่ที่กำลังจะเปิดได้นี้เท่านั้นนะคะ ขอเน้นนะคะว่าผ่านหน้าไพ่เท่านั้น และขอเน้นอีกครั้งว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะ พี่ไม่ได้ส่งจิตถึงใครโดยตรงเลยนะคะ ส่งจิตแค่ราศีนี้ซึ่งราศีเดียวกันเรื่องราวในความรักมันไม่เหมือนกัน พลังงานไพ่ตรงกับใครก็ลองเอาคำแนะนำดีๆไปปรับใช้ปรับคิดดู ใครที่พลังงานไพ่ไม่ตรงเรื่องราวของคุณปล่อยผ่านค่ะ ไม่ดราม่ามานะจ๊ะ ขอร้องนะคะ ไม่เอาแล้วดราม่าชีวิตอย่าซีเรียสไปซะทุกเรื่องเนาะ อันนี้เป็นแค่ภาพรวมเป็นแค่คลิปใน YouTube ค่ะ นะ คุณไม่ได้ดูดวงส่วนตัวดูจบคลิปจบคนจบจ้ะก็แยกย้ายไม่มีอะไร ไม่ต้องไปซีเรียสค่ะ ชีวิตซีเรียสกับทุกๆเรื่องไม่ดีหรอก อืม อะไรหยวนได้หยวนไปนะคะ นี่ไม่ใช่เฉพาะช่องพี่หญิงนะ ช่องอื่นเขาก็โดนนะ แบบบางทีมีคอมเมนต์ดราม่งดราม่าไป พี่ก็แบบโอ้ นี่เป็นการคิดไม่ดี การปฏิบัติมันก็เลยตามมาไม่ดีไง คิดดีพูดดีและทำดี พี่หญิงเน้นบอกทุกคน บอกทุกครั้งเลย ใครที่ดูช่องนี้ก็จะรู้นะคะ เชื่อเถอะ คิดดีพูดดีและทำดีเข้าไว้ สิ่งดีๆจะบังเกิดกับชีวิตคุณแน่นอน อ่ะ สิ่งที่พี่จะพูดต่อไปนี้ทุกคนคิดสลับกันได้นะคะ แล้วก็โยงไปโยงมาเอานะ เอ่อ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารนะคะ ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ พูดเร็วมากเลยตอนนี้ ลิ้นค่อนข้างที่จะรัวนิดนึงขอดูไพ่ให้ชาวราศีเมษในเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะคะ ดูไพ่ประจำตัวของคุณก่อนค่ะ ไพ่เจ็ดเหรียญค่ะ เจ็ดเหรียญเป็นเรื่องของการกำลังมองดูคิดวางแผน ไพ่หมายเลขเจ็ดวางแผน กำลังวางแผนจะทำอะไรสักสิ่งสักอย่าง ซึ่งเกี่ยวข้องกับแน่นอนเหรียญคือเรื่องเงิน คือเรื่องทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์ กำลังจะคิดซื้อบ้าน เออเก็บเงินมาช่วงเวลาระยะเวลาหนึ่งแล้ว ฉันอยากจะใช้เงินตรงนี้ไปซื้อในสิ่งที่ฉันเคยวางแผนเอาไว้ อ่า อยากจะซื้อทาวน์เฮาส์สักหลัง บ้านสักหลังอะไรก็ว่าไปนะคะ ได้ทั้งนั้นเลย เรายังไม่เข้าสู่ความสัมพันธ์นะคะ เป็น energy แบบโดยรวมตามความหมายของไพ่ อืม การที่เราลงทุนทำนู่นทำนี่มาทุกอย่างเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ นี่ถ้าเกิดน่าถ้าเกิดเป็นเรื่องความรักอะบางคุณต้องเป็นคู่ที่แบบคบกันมานานแล้ว ตามหน้าไพ่ก็คือเจ็ดปีเลย เจ็ดปีอาถรรพ์กำลังมองดูอยู่ว่าเฮ้ยมันจะรอดไหม มันจะเป็นยังไง เจ็ดปีอาถรรพ์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ มันเป็นภาวะของการหยุดนิ่งของความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ หยุดนิ่งในที่นี้คือ ไม่ได้หมายถึงว่ามันไม่รักกันแล้วหรือแต่มันเป็นภาวะหยุดนิ่งอะค่ะ มันไม่อาจจะไม่หวานแหววอะไรเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เป็นช่วงเวลาของการคิดนะคะ การประเมินความสัมพันธ์ได้ด้วย การพิจารณาบางสิ่งบางอย่าง เดี๋ยวค่อยไปว่ากันว่าจะใช่เปล่านะคะ energy ภาพรวมของคุณเป็นอย่างนั้น แต่โอเคอยู่นะคะ เหนื่อย เอาทำไมเบื่อล่ะคะ เบื่อ คบกันมานานแล้วเบื่อ ช่วงนี้ในเดือนพฤษภาจะรู้สึกเบื่อเบื่อ ไม่ค่อยอยากจะสนใจ ไม่ค่อยอยากจะแยแส หรือทำอะไรก็ไม่รู้บางสิ่งบางอย่าง แล้วไม่ได้รับความสนใจ นะคะ อาจจะเป็นเรื่องความรัก เรื่องการงาน เรื่องการเงินใดๆก็ตาม มันเหมือนกับอาการไม่ได้ดั่งใจนะคะ ไพ่สี่ถ้วยคือไม่สนใจไม่ได้ดั่งใจ คาดหวังอะไรสูงแล้วไม่ได้ดั่งที่คิดประมาณนั้น หรือคุณเป็นคนที่ค่อนข้างขี้หงุดหงิดเก่ง เบื่อเก่งนะคะ ค่อนข้างขี้เบื่อก็ได้เช่นเดียวกัน สิ่งที่วางแผน สิ่งที่คิดไว้ไม่เป็นไปอย่างคิดก็เบื่ออะไรเงี้ยนะคะ คาดหวังสูงเกินไปบางทีก็เบื่อ ประมาณนี้ในเดือนพฤษภาคม ระวังในเรื่องของอารมณ์ขี้เบื่อนิดนึงนะคะ ทีนี้ energy ของคู่คุณนะคะ ชาวราศีเมษ หนึ่งถ้วยนะคะ เขาได้ไพ่หนึ่งถ้วย เขาน่าจะเป็นคนใจดี เป็นคนจิตใจดี เป็นคนมีน้ำใจนะคะ ชอบช่วยเหลือคน อือฮึ ชอบช่วยเหลือคนแต่รักแรงและเกลียดแรงเช่นเดียวกันนะคะ จิตใจดีจริง แต่เวลารักใครรักจริง เกลียดใครก็เกลียดจริงนะคะ คนคนนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่ เคยจบความสัมพันธ์มาแล้ว อาจจะเป็นคุณก็ได้ หมายถึงว่าคนแฟนคนปัจจุบันของคุณเนี่ย อาจจะเป็นแฟนเก่าของคุณที่เคยจบความสัมพันธ์เลิกลาไปแล้วหลายๆปีแล้วก็วนกลับมาเจอกันอีกครั้งเงี้ย แล้วก็คบกันมาอีกยาวนานเงี้ย การกลับมาของคนเก่า เป็นแฟนเก่าที่กลับมาเป็นแฟนปัจจุบันนะนึกออกไหมคะ รวมถึงไพ่เดทอาจจะเป็นคนแฟนของคุณอาจจะอยู่ต่างประเทศ หรือแฟนของคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายที่ผ่านการ มีครอบครัวมาแล้วนะคะ เป็นไพ่ของการจบสิ้นอย่างใดอย่างหนึ่งมาแล้วนั่นเอง อ่ะ หรือเป็นชาวราศีธาตุน้ำมังกรพิษ มังเอ้ยมังกรว่าชาวธาตุน้ำมีนกรกฎหรือพิจิกได้นะคะ ทีนี้ไปดูเรื่องของความสัมพันธ์ คุณแฟนคุณถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะคะ หมอแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลสภากาชาดขายประกันขายประกันรถประกันสุขภาพ ดีหมดเลย มีโอกาสมีช่วงเวลาดีๆ ความรู้สึกของเขากำลังแฮปปี้มีโอกาสดีๆนะคะ เกิดขึ้น ไปทีนี้ไปดูเรื่องราวของคุณกันดีกว่านะคะ ว่าเป็น energy แบบไหนชาวราศีเมษ เก้าไม้ค่ะ สัปดาห์แรกนะคะ The Sun อืม งานที่สะสมมานานกำลังจะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ไพ่สองถ้วยกับไพ่เดอะซันขึ้นน่ะ เฮ้ย ถูกขอแต่งงานเปล่า <laughs> กำลังจะจบสิ้นความสัมพันธ์ในลักษณะหนึ่ง เพื่อก้าวสู่ความเปลี่ยนแปลงในลักษณะหนึ่ง เห็นไหมความสุขกำลังจะมา บางคนถูกขอแต่งงานในสัปดาห์แรกเลยนะคะ เป็นการอ่านไพ่ที่แบบมีความสุขแฮปปี้มาก เครียดทำไม เครียดทำไมเอ่ย เจ็ดไม้ Ten of Pentacles เครียดเรื่องครอบครัว เครียดอะไร จะต้องพยายามหาเงินให้ครอบครัว บางคนถูกขอแต่งงานแล้วถูกอันนี้ป่ะ ถูกขอสินสอดเยอะจนเครียดป่ะ มีไหม เนาะ เนี่ยได้ เขาขอเงินเยอะจังเลย โอ้โห เครียดไปขอสาวแต่งงาน พ่อแม่เขาขอเงินมาค่อนข้างเยอะ จะต้องไปทำงาน ต้องพยายามหาเงิน เครียด ภาวะเครียดเกิดขึ้นได้ อะไรอย่างเงี้ย ได้นะคะนี่ค่ะ Page of Swords พี่หญิงอ่ะเป็นคนที่อ่านไพ่ในลักษณะของ การมองเห็นในชีวิตจริงนะคะ ไม่ได้อ่านไพ่ในเชิงจิตวิญญาณนะคะทุกคน ถ้าใครดูไพ่ทาโร่จะรู้จะรู้ว่ามันมีการอ่านไพ่ได้หลายแบบ จิตวิญญาณก็จะเป็นเหมือนการสร้างแรงบันดาลบันดาลใจอ่ะ เออ คนหมอดูนักพยากรณ์ที่เขาพูดเก่งๆในเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจอ่ะ เขาก็จะดูในเรื่องของจิตวิญญาณ แต่พี่หญิงอ่ะเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์มาเยอะ พี่ก็จะดูในเรื่องของมองเห็นสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในชีวิตจริง คือจับต้องได้อะไรเงี้ย อยากพูดเป็นเหมือนกันจิตวิญญาณแต่พูดไม่ค่อยเป็นในลักษณะอย่างนั้น นักสร้างแรงบันดาลใจอ่ะเขาจะอ่านไพ่ทางจิตวิญญาณได้เก่ง มีมีหมอดูมีนักพยากรณ์อยู่ช่องหนึ่งอยู่ พี่ชอบเขาพูด พูดสร้างแรงบันดาลใจเก่งมาก คือคำพูดเขาสวยอ่ะ แต่เราพูดไม่เป็นอ่ะแบบนั้นอ่ะนะคะ อ่ะ มาเริ่มต้นที่คนที่มีคู่ก่อน เดี๋ยวพี่หญิงขอดูหน่อย ใคร คนมีคู่เอาเคสขอเป็นเคสแรกได้ไหม เคสแรกเนี่ย คนที่ ชอบทะเลาะกัน พอทะเลาะปุ๊บ ก็บอกเลิกกัน นะคะ บอกเลิกไปเฉยๆแหละแต่ใจไม่ได้บอก ไม่ได้อยากจะเลิกหรอก แต่ปากก็บอก เพราะว่าขี้น้อยใจขี้อะไรอย่างเงี้ยมีเคสแรกเนี่ย นะคะ คุณน่ะ อาจจะเป็นคนที่พูดก็ได้ แล้วเขาพยายามที่จะง้อคุณอยู่ แต่คุณทำเป็นไม่สนใจอ่ะ มองขอดูก่อน ตั้งใจไหมจะพยายามแค่ไหนที่จะง้อฉันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอ่ะ อันนี้คือเคสแรกที่พี่รู้สึก เพราะมันมีไพ่เดทแล้วหนึ่งถ้วยเนี่ยคู่คุณพยายามจะง้อคุณ แต่คุณอาจจะไม่สนใจเขาส่งข้อความมาให้ ก็ทำเป็นหยิ่ง อ่านแล้วไม่ตอบอ่ะขอดูก่อนพฤติกรรมว่าจะเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่จริงๆแล้วก็รักเขาอยู่นั่นแหละ อืม สุดท้ายแล้วถ้าใครที่เป็นเคสที่หนึ่งนะคะ ไอไอการที่จะกลับมา มันจะกลับมาปลายปีเลย ง้ออ่ะ ง้อนานนิดนึง อย่าง้อนาน ใครที่รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะง้องแงงนะคะ ถ้าให้เขาง้อบ่อยๆอ่ะบางทีนะ แรกๆอ่ะ ถ้าเขาปีสองปีเขา เขาแบบยัง ยัง ยังขยันที่จะง้อเราอยู่อ่ะ บางทีมันโอเคแหละ แต่ถ้าต่อไปนานๆอ่ะ บางทีอ่ะ การที่เขาจะง้อมากๆมากๆบางทีเขาเบื่อได้นะ พี่จิ๋มจะบอกนะคะ อันนี้คือเตือนนะคะ เออ พี่เห็นมาเยอะ อ่ะ มันก็เป็นเคสแบบนั้น ถ้าเคสแบบนั้นนะคะ ใน ในสัปดาห์แรก คุณจะเครียดในสัปดาห์ที่สองอ่ะ อืม คุณจะเครียด จะมีภาวะเครียดในสัปดาห์ที่สอง คนที่ง้อก็พยายามที่จะง้ออย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น เขาก็มีภาวะของการเครียด แทนที่จะมีความสุขอ่ะ มันก็มากลุ้มอกกลุ้มใจตั้งแต่สัปดาห์ที่สองจนสัปดาห์ที่สามอ่ะ ส่งข้อความไปอะไรก็ไม่อ่าน ไม่พูด ไม่คุยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอ่ะ แต่สัปดาห์สุดท้ายค่ะ สุดท้ายปิดท้ายด้วยหกถ้วย กลับมาค่ะ กลับมาคืนดีกันเหมือนเดิม เพราะอะไรรู้ไหม คุณจะกลับมามีการพูดคุยปรับปรุง หา balance หาสมดุลในชีวิตเปลี่ยนแปลงหรืออะไร มันมีความเรื่องของความสามัคคีกลับมาเหมือนเดิมอะค่ะ ไพ่ Temperance แน่นอนถ้วยมันกลับแล้ว มันกลับแล้วเพราะอะไรคุณก็รู้สึกว่ามันมีความสุข happy คนคนนี้ก็คือคนของคุณนะ บางทีพี่ไม่รู้ว่าคุณรู้สึกว่าคู่ของคุณน่ะเสน่ห์ค่อนข้างแรงแล้วเจ้าชู้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่จริงๆแล้วความสัมพันธ์ของคุณน่ะมีสองถ้วยก็คือคุณก็รักกันดี ในลักษณะของเกณฑ์ที่ว่าทะเลาะกันนะคะ โดยไม่มีบุคคลที่สามนะ ก็รักกันดีอยู่ แต่เพียงแต่ว่าบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง หรือคู่เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง เวลาทำอะไรไม่ค่อยปรึกษา หรือทำอะไรเพื่อความสุขตัวเอง แล้วรู้สึกว่าเราไม่ได้แบบชอบอย่างนั้นน่ะ แต่ไม่ได้บอกเราอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่สุดท้ายอ่ะ คนที่มีเคสอย่างเงี้ย จะมีเกณฑ์ของการกลับมาปรับความเข้าใจกันในปลายปี ไม่ใช่ปลายปีไกลนานไปเปล่า ปลายเดือนค่ะ Six of Cups นะคะ ทีนี้ในความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษบางทีนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของวัยก็ได้ วัยที่แตกต่างเป็นรักต่างวัยได้ด้วยที่พี่เห็น แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ระยะไกลได้ด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้ในสัปดาห์แรกขอพูดรวมๆไปเลยนะคะ เอ่อ ไพ่เดอะซันมา คือ happy ดีนะ ถ้าใครที่ไม่ทะเลาะกันนะ happy ดี มีความสุขดี ได้ทำอะไรในอะไรร่วมๆกันเป็น Two Cup มีความเข้าอกเข้าใจกันดี ต่างคนต่างทำงาน ต่างคนต่างประคับประคองในเรื่องของการงาน ในเรื่องของชีวิต รวมถึงความสัมพันธ์ที่ยังคงประคับประคองกันไปในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ถามว่าคู่คุณน่ะค่อนข้างที่จะน่าจะมีปัญหากันพอสมควรแหละ ก้าวไม้เนี่ยผ้าโพกหัวอยู่เลย แสดงว่ามันเจ็บ มันต้อง มันต้องมีอะไรแบบบาดหมางกันมา ทีเนี้ยมันอาจจะอยู่ในช่วงภาวะของการที่จะต้องกลับมากลับมาฟื้นฟูกลับมาอะไรกัน กลับมาพูดคุยในเรื่องของความเป็นจริงนะคะ กลับมาเริ่มต้นใหม่อะไรด้วยกันนะคะ ตั้งแต่ ตั้งแต่สัปดาห์แรกเลยเนี่ย เออ อาจจะเป็นลักษณะของการพูดคุยกันด้วยความจริงอะไรกันยังปกป้องความสัมพันธ์อยู่ ความรู้สึกดีๆยังคงมีอยู่ ใครที่ไม่มีปัญหาก็โอ้โห ร่าเริงสดใสมีความสุขดีค่ะ การงานแค่งานเยอะงานยุ่งให้กำลังใจซึ่งกันและกันไป พอเข้าสู่สัปดาห์ที่สองนะคะ การงานก็ต้องพยายามอยู่ ใครที่อยู่ทางไกลก็ค่อนข้างที่จะเครียด งานก็เครียดแล้ว อยากจะกลับไปกอดไปอะไรก็ไม่ได้ อ่ะ คุณอาจจะมีภาวะของการเครียดบางสิ่งบางอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตส่วนตัวนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องครอบครัวนะคะ ส่วนใครที่มีภาวะของการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันน่ะ เออ บางทีคุณอาจจะได้รับรู้ความจริงอะไรบางสิ่งบางอย่างในสัปดาห์แรกจนสัปดาห์ที่สอง ความกังวลของคุณน่ะมันยัง มันยังไม่ ไม่หายไปอะ ถ้าเป็นข่าวดีก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นข่าวที่ไม่ดีอะ มันจะสร้างความเครียดให้คุณน่ะ หรือบางทีไพ่อาจจะหมายถึงบอกว่า คุณโกรธกันบอกเลิกกันไปแล้วคุณรอคอย คุณพยายามที่จะงงที่จะง้อเขาหรือเขาพยายามที่จะง้อคุณน่ะ จนมันสร้างความกดดันทำให้เกิดความเครียดเกิดขึ้นก็ได้ ขึ้นมาสัปดาห์ที่สองนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความคิด คิดมาก คิดกังวลจนเกินไป ให้พยายามลดในสัปดาห์ที่สอง เพราะไพ่หมายเลขเก้า เก้าดาบนี่เป็นคิดเกินไป บางทีมันอาจจะไม่เกิดในปัญหาที่คุณคิดก็ได้ ฝันร้ายเจ็บปวดกระบอกตาปวดหัวไมเกรนเกิดขึ้นได้ด้วยในสัปดาห์ที่สองนะคะ พอสัปดาห์ที่สามคิดมาก ยิ่งคนทางไกลคิดมากรอคอยเรื่องการเดินทางมาหากัน อาจจะได้ข่าวคราวบางอย่าง การเดินทางอาจจะล่าช้าออกไป หรือมีระยะทางความสัมพันธ์ห่างไกลกันจนทำให้คุณรู้สึกกังวล ไม่มั่นใจ อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ทั้งที่ความสัมพันธ์ของคุณก็ชัดเจนดี เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนดี แต่บางทีเขาอาจจะทำงานค่อนข้างเยอะนะคะ ทำงานที่มันค่อนข้างเยอะจนคุณรู้สึกว่าเขาไม่ให้เวลากับคุณ คุณรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจรู้สึกเอ้ยมันไม่ได้เป็นดั่งใจเลย เออทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราจะต้องลดความคาดหวังลงด้วยเหมือนที่พี่หญิงบอกตั้งแต่แรกนะคะอารมณ์ของคุณมันจะค่อนข้างวิตกให้ระวังในเรื่องอารมณ์คุณตั้งแต่สัปดาห์ที่สองจนถึงสัปดาห์ที่สามเลยนะเรื่องของภาวะวิตกเรื่องของความภาวะคิดมากใครเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ อืม ค่อนข้างที่จะต้องแบบ ไม่รู้จะบอกไงโรคซึมเศร้าก็ต้องหาคนปรึกษาหาคนนั้นเนาะรักษาอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยพอเข้าสู่สัปดาห์ที่สี่ความสุขเข้ามาสัปดาห์ที่สี่ค่ะ มองเห็นความสุขมองเห็นการดูแลเอาใจใส่มองเห็นการพบเจอกันการได้ทำดีๆสิ่งดีๆร่วมกันทะเลาะกันก็กลับมาปรับความเข้าใจกันในสัปดาห์ที่สี่เนี่ยการปรับการสะสางการคืนดีนะคะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันแต่ความสัมพันธ์ของคุณเหมือนกับ เหมือนกันเหมือนกับมันจะมีความสุขนะแต่มันยังไม่เต็มสิบมันเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างก็ไม่รู้ อืมมันเหมือนการขาดอะไรไปบางอย่างมันได้แค่เก้าถ้วยเองอะ ขาดในเรื่องของอารมณ์อะในเรื่องของสิ่งที่คุณหวังจนเกินไปบางทีอะ บางทีอะมันจะต้องลดลงตรงนี้ค่ะมันถึงจะเต็มสิบนะคะมันสุขมันก็สุขเหมือนกับขาดขาดเว่นๆอะบอกไม่ถูกอะความสัมพันธ์ของคุณมันจะต้องอาศัยความเป็นจริงอย่าคิดเยอะ ให้ดูในเรื่องของความเป็นจริง The Sun นะคะเขาชัดเจนยังไงเขาทำให้คุณเห็นยังไง ไม่เอาความกังวลมาเป็นที่ตั้ง ไพ่ The The Moon มันเป็นเรื่องของอารมณ์ล้วนๆ บางที อารมณ์ของคุณพาไปอะนะคะ นั่นแหละแต่สุดท้ายนะคะไพ่ปิดก็คือสัปดาห์สุดท้ายคุณจะได้พบกับความสุขในสัปดาห์สุดท้าย ใครรอคอยเรื่องการเดินทางมาเอาก็สิ้นเดือนก็มาเจอกันไป นะคะ ทำอะไรดีๆร่วมกัน ได้ไปพบเจอกันอะหกถ้วยเห็นไหมคะทุกคนเขาเจอกันอันนี้คือเขาเจอกันเลยนะเขาได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันได้เอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกัน อ่ะเดี๋ยวไปดูไพ่แองเจิลสิไพ่จะบอกอะไร ไพ่ใบแรก Children นะคะความสัมพันธ์ของคุณมีเรื่องของเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนว่าที่พี่บอกไปว่ามีบางคู่เป็นความสัมพันธ์แบบรักต่างวัย นะคะ คู่ของคุณอาจจะเด็กกว่าคุณ อายุน้อยกว่าคุณ ทีนี้บางทีการที่วัยเขาแตกต่างเขาทำอะไรไป บางทีมันไม่ถูกใจคุณอะ หรือเขาทำอะไรไปโดยที่ไม่คิด หรือพูดอะไรโดยที่ไม่คิดมันทำให้คุณรู้สึกว่าบางครั้งคุณเหนื่อย แล้วคุณรู้สึกว่ามันเครียด เครียดกับสิ่งที่คุณต้องพยายามพยายามปรับพยายามเปลี่ยนพยายามเข้าใจอะไรเงี้ย ด้วยความที่เขาเป็นเด็กแล้วบางทีเขาดื้อด้วยนะ คนที่มีความสัมพันธ์ที่มีอายุน้อยกว่ามองเห็นนะคะเป็นชาวธาตุลมกุมตุลหรือมิถุน นะคะ อืม รวมถึงบางที พี่หญิงบอกตั้งแต่ energy แล้วว่าความสัมพันธ์ของคุณอาจจะ มี เรื่องเด็ก นั่นก็คือคู่คุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือตัวคุณเองนั่นแหละอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย นะคะ ที่เคยจบความสัมพันธ์ เคยผ่านการหย่าร้าง เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว เออหรืออาจจะมีทั้งลูกคุณทั้งลูกเขาอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นเนี้ย นะคะ มีเรื่องเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ นั่นเองนะ รวมถึงอาจจะเป็นลูกคุณก็ได้ ถ้าเด็กถือดาบมานี่ค่อนข้างคิดวิตกกังวลเป็นห่วงลูก เพราะลูกค่อนข้าง ดื้อนิดนึงนะคะ ดื้อ ดื้อค่อนข้างแบบ จะบอกว่าดื้ออะ ถ้าเด็กถือดาบเนี่ยคือดื้อเลยแหละนะคะ รั้นนิดนึงนะคะ เขามีความคิดเป็นของตัวเอง เขาเรียก ต่อไปค่ะ Worth waiting for ไม่ว่าคุณจะรอคอยอะไรอยู่ เนี่ยมีไพ่ของเกณฑ์ของการรอคอย นะคะ รอคอยจนคิดวิตกกังวล รอคอยข่าวคราวบางอย่าง จนคิดวิตกกังวล ใดๆก็ตาม สุดท้ายพี่บอกแล้วว่าปลายปิดมันได้ไพ่หกถ้วย มัน worth waiting for ค่ะ คุณจะได้รับสิ่งดีๆในปลายปิดในปลายสัปดาห์ ปลายเดือนนะ ปลายเดือนไม่ใช่ปลายสัปดาห์นี่คือปลายเดือนเลยนะ ใบสุดท้ายเนี่ย พฤษภา เสาร์อาทิตย์ สามสิบ สามสิบเอ็ด เนี่ย เออ เนี่ย คุณจะได้รับ ในสิ่งที่คุณรอคอย เขาบอกว่ามันคุ้มค่าที่คุณจะรอคอย นะคะ ในช่วงเวลา ในช่วงระยะเวลาที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณรอคอยอ่ะ ไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะนะ อย่าเครียด อย่ากังวลจนเกินเหตุ นะคะ ไม่ต้องกังวลจนเกินเหตุ คุณมันคุ้มค่าแล้วที่คุณรอคอย พี่หญิงขอดูมวลรวมอีกครั้งหน่อยว่านี่มีใครกำลังรอคอยเรื่องของการเดินทาง โยกย้ายเปลี่ยนแปลง นะคะ ถิ่นที่อยู่อาศัยหรือเปล่าเอ่ย เนี่ย เออ เนี่ย เขาจะบอกว่ามันอาจจะช้าหน่อย ทำวีซ่าดีย้ายถิ่นฐาน ไปแต่งงงแต่งงานใดๆก็ตาม มันอาจจะช้านิดนึง แต่สุดท้ายมันจะคุ้มค่าที่คุณ รอคอยค่ะ ใจเย็นๆรอคอย แล้วก็อย่าคิดลบจนเกินไปนะคะ ไม่เอาการรอคอยมาเป็น สิ่งที่คุณทดท้ออ่ะ ให้ทำให้มันเป็นพลังบวก ให้มันมีแรงที่จะรอ เพราะสุดท้ายแล้วคุณจะได้รับสิ่งดีๆ ที่คุณรอนะคะ อ่ะ ทีนี้สำหรับคนโสดนะคะ คนโสด energy ก็เหมือนกันค่ะ energy ภาพรวมขอพูดอีกครั้งเนาะ เผื่อบางทีตอนแรกที่พี่พูดเราไม่ได้ดูอาจจะกดข้ามไปไง ก็ค่อนข้างที่จะเป็นในอารมณ์ของไม่แยแส สี่ถ้วยคือการไม่แยแส ไม่สนใจ มีคนมาชอบก็ไม่สนใจ เออถามว่ามีคนจะยื่นถ้วยมาให้เนี่ย ก็ไม่สนใจเขา หรือคุณไปชอบใครไปจีบใครเขาก็ไม่สนใจคุณกลับกันเอานะคะ ทีเนี้ยใน พี่ว่าคุณเจอคนถูกใจนะ เจอคนถูกใจตั้งแต่สัปดาห์แรกเลย แต่คนที่คุณถูกใจเขาค่อนข้างมีกำแพงอ่ะ คุณค่อนข้างรู้สึกว่าคุณเข้าหาเขายาก หรือเขาว่าถูกใจคุณแต่คุณก็ถูกใจเขาอยู่แต่คุณสร้างกำแพงไง นะคะ เดี๋ยวพี่สลับไปสลับมาพี่จะงงเอง เดี๋ยวพี่พูดในมุมเดียวนะ คุณสลับเอานะ เนี่ยมันเหมือนกับมันมีกำแพงแล้วคุณสร้างกำแพงไว้ ทั้งทั้งที่เขาก็ชัดเจน ทั้งทั้งที่คุณก็ชอบอยู่หรอกเขาคุณก็รู้สึกว่าเออโอเคสองถ้วย มันก็โอเคอยู่นะอะไรแบบนี้คุณก็ถูกใจเขาบ้างอยู่ แต่คุณก็พยายามที่จะสร้างกำแพงของคุณไว้อะเพราะบางทีในใจลึกๆคุณยังไม่อยากจะมีแฟนก็ได้ คุณยังไม่สนใจที่จะมีแฟนหรือคุณมีอะไรที่คาดหวังมากกว่านี้ คนที่เข้ามาอยากจะ คือแบบบางทีเราตั้งสเปคว่าฉันอยากได้แฟนที่อายุมากกว่า มีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่า แต่คุณดันไปเจอเด็ก เด็กน้อยกว่ามาจีบ แต่คนคนนี้เขาก็ค่อนข้างชัดเจนร่าเริงแจ่มใสมีเสน่ห์ดีแหละ เออก็ถูกใจอยู่ แต่มันแค่ไม่ตรงสเปคในสิ่งที่เราเคยวางไว้ กำแพงของคุณก็เลยยังอยู่ไง มันก็เลยสร้างก่อเกิดให้คุณคิดนู่นคิดนี่คิดมากคิดมาย นะคะ เขาก็จะพยายามเข้ามาจีบนะ เขาพยายามอย่างมากเลยนะนะคะ คุณอาจจะเข้าสู่ภาวะของการแข่งขันก็ได้ในลักษณะถ้าคุณไปจีบ ถ้าคุณไปจีบเขา คุณไปชอบเขาอะมันมีเจ็ดไม้มันเป็นเรื่องของการแข่งขัน แข่งขันที่จะเข้าไปอยู่ใน ชีวิตของคนที่คุณชอบอะมันอาจจะมีคนหลายๆคนที่เข้ามาจีบเขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย เออเขาอาจจะเป็นคนที่มี มีอะไรที่ดีอ่ะ มีอะไรที่ดีที่คนอยากจะเข้าหา รวมถึงบางทีคุณอาจจะไปถูกใจใครสักคนหนึ่งที่เขาเคยมีครอบครัว นะคะ เขาเคยมีครอบครัวมาแล้ว แล้ว การที่เคยมีครอบครัวอยู่แล้วอะ จบสิ้นแล้ว แต่ไม่รู้ว่าหย่าหรือยัง บางทีอาจจะแค่ แยกกันอะไรเงี้ย หรือเขาอาจจะมีพันธะมีลูกติด หรือคุณมีลูกติดอย่างเงี้ย มันเลยสร้างความเป็นกังวลให้แก่คุณได้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ มีเรื่องของเด็กคนนี้ เด็กคนนี้ Page of Swords เด็กน้อยคนนี้อาจจะเข้ามาจีบคุณเป็นชาวธาตุลม กุมตุลมิถุน หรือเขาคนนี้อาจจะเป็นลูกของคนที่เข้ามาจีบคุณก็ได้ ทุกคนไม่งงนะ พี่บอกแล้วว่าคุณอาจจะได้เจอพ่อม่ายแม่ม่าย เขาอาจจะมีลูกติดเป็นเด็กคนนี้ แล้วเขาก็กังวลเกี่ยวกับบุตรของเขาว่า เออ ถ้า ถ้า เข้ามาอยู่ความสัมพันธ์น่ะ บุตรของเขาจะรับได้ไหมนู่นนี่นั่นน่ะ ทุกคนคิดสลับเรื่องราวเอานะ เออ พี่บอกแล้ว ย้ำอีกทีเผื่อเดี๋ยวว่านะ พี่ก็ไม่สามารถพูดกลับไปกลับมาได้ เออ นั่นแหละ มันก็เลยมีต้องมีการมองดูหน่อย พิจารณาหน่อยเนี่ย คุณ คุณคือคนโสดนี่จะไม่มองแค่วันนี้อ่ะ จะไม่เหมือน The Fool ถ้าเป็น The Fool นะ คุณจะชอบ คุณก็จะไม่คิดในเหตุการณ์ในวันข้างหน้า แต่เนี้ยคุณจะมีการวางแผนอ่ะ คุณอยากจะมองไปถึงอนาคตข้างหน้าค่ะ คุณไม่อยากจะคบใครเล่นๆน่ะ ถ้าจะคบอ่ะ เออ ไม่อยากจะคบใครเล่นๆ อยากจะให้ชีวิตของคุณมีความเปลี่ยนแปลงไปอ่ะ อืม แต่ บางคน นะคะ เป็นรักต่างวัยอย่างที่พี่หญิงบอกใช่ไหม เป็นรักต่างวัยมีพ่อม่ายแม่ม่ายที่เคยมีครอบครัวแล้ว รวมถึงอาจจะหมายถึงบางท่าน คนที่เคยจบความสัมพันธ์ นะคะ แฟนเก่าที่เคยเลิกลากันไป กลับมาอีกครั้ง คนที่คุณยังคงมีใจให้อยู่ กลับมาอีกครั้ง ส่งข้อความมาหาเว้ย อะไรอย่างนี้ แต่ คุณยังไม่เชื่อ คุณยังไม่เชื่อใจอ่ะ เพราะว่าอะไร ครั้ง ครั้งก่อนที่แบบจบกันไปเลิกกันไปอ่ะ ไอ้สิ่งนั้นอ่ะ มันยังคงเป็นฝันร้ายในชีวิตของคุณอยู่เลย พอกลับมาครั้งนี้ไม่รู้ว่ากลับมายังไง กลับมามีแฟน กลับมามีอะไรหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย มันสร้างความเครียดให้คุณกังวลใจให้คุณ ยังไม่กล้าที่จะกลับไป แต่ใจอ่ะสำหรับคนที่เป็นเรื่องของคนเก่านะ มีโอกาสกลับในสัปดาห์สุดท้ายด้วยเนี่ย เออ อาจจะมีโอกาสกลับไปคบกับคนสุดสัปดาห์สุดท้ายอ่ะ กับคนเก่าอ่ะ คนเก่าย้อนกลับมาในชีวิต คนเก่าที่เลิกลากันไปแล้วอ่ะ มีโอกาสย้อนกลับมาในชีวิตในช่วงปลายปลายเดือนด้วยนะคะ อืม อ่ะ จบลงแล้วค่ะสำหรับชาวราศีเมษ โอ้โห ทำคลิปจนเหมือนกับจะเป็นไข้แล้วเนี่ย พูดจนเจ็บคอ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ ใครที่ชอบก็ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วย แล้วก็คิดดีพูดดีและทำดีกันทุกคนนะคะ มีความสุขกันมากๆค่ะ เจอกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ